สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตายายสายแซ่บมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะไปไหนกันคะคุณตา
วันนี้เราจะพาไปเที่ยวสวนสนุกกันนะครับ
ไปกันค่ะ
เราเดินทางด้วยรถไฟฟ้า ทำเว3มาลงที่ป้ายป๊อกโดเค จากนั้นเราเดินมาเรื่อยๆก็จะมาเจอน้ำพุนะคะ แล้วเดินต่อไปอีกก็จะเห็น foiredutrône จะเป็นชื่อสวนสนุกที่เราจะได้เดินทางมาเที่ยวกันค่ะ แต่เราสองตายายจะเข้าทางสวนก่อนค่ะ มาเดินเล่นกัน บรรยากาศในวันนี้ก็จะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนิดหน่อย เป็นบรรยากาศที่เย็นสบายเลยค่ะ ไม่ร้อนมาก มานั่งเล่นในสวนก็จะร่มรื่นมากๆเลยค่ะ ในสวนนี้ก็จะมีเรือให้เราได้นั่งด้วย มีน้องเป็ดน้อยเยอะแยะเลยค่ะ หลังจากนั้นเราสองตายายก็จะพาไปชมข้างในสวนสนุกกันนะคะ ข้างขวานี่ก็จะเป็นเหมือนรถบัมบ้านเราเลยค่ะ มีเครื่องเล่นให้เราเล่นเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เราสองตายายก็จะเดินชมกันไปเรื่อยๆนะคะ ดูว่าอันไหนที่มันน่าสนุกน่าเล่นบ้าง อันนี้ก็น่าเล่นเลยนะคะ แต่เป็นของเด็ก ดูไปแล้วเหมือนงานวัดเลยค่ะ นั่นชิงช้าสวรรค์ นี่ก็จะเป็นบ้านผีสิงนะคะ อย่างน่ากลัวเลยค่ะ คุณยายเห็นคนวิ่งออกมานี่แบบผีวิ่งตามออกมาด้วยเลยค่ะ ดูแล้วสยองไปตามๆกันเลยค่ะ เหมือนซอมบี้เลยนะคะ อันตัวเนี้ย น่ากลัวมากๆค่ะ คุณยายขี้กลัว เดินเล่นไปเรื่อยๆ คุณตาก็มาเจอสิ่งที่คุณตาชอบซะแล้วงานนี้ นางยืนดูสักพักหนึ่ง นางสนใจ คุณยายบอกอยากได้ตุ๊กตาสักตัวจังเลย ทำไงดีเนี่ย คุณตาก็เลยบอกว่า โอเคมา เดี๋ยวฉันจะลองเล่นให้เธอดู เดี๋ยวจะเล่นตุ๊กตามาให้นะ จากนั้นนางก็ลองเล่นดูค่ะ เขาจะให้เราลองดูก่อนที่จะเริ่มเล่น พอละครั้งเริ่มแค่นั้นละค่ะ คุณตารีบใหญ่เลยค่ะ คุณยายก็เชียร์เสียงไม่ขาดสายเลยค่ะ ตอนเนี้ย เร็วๆ คุณตาเร็วๆ เนิบเนิบนี่คือเบอร์9นะคะ คุณยายบอกเบอร์9เบอร์9เร็วๆเร็วๆเบอร์9เชียร์คุณตาสุดใจเลยค่ะ สนุกมากตอนนี้ คุณตาก็โยนลูกบอลอย่างเดียวค่ะ ตอนนี้ ฉันไม่สนอะไรแล้ว ฉันแค่โยนลูกบอลอย่างเดียวละ คือมันจะมีหลายๆสีนะคะ สีเหลือง สีน้ำเงิน สีแดง แต่ละสีอันไหนที่เราโยนเข้าไปเนี่ย มีระยะทางใกล้ไกลนะคะ พอละครั้งดังแค่นั้นละค่ะ นางชนะค่ะ นางยังไม่รู้ตัวเลยนะคะว่านางชนะ อย่างดีใจเลยค่ะ สนุกมากๆเลยค่ะ เขาให้เราเลือกค่ะจะเอาอะไร คุณยายเลยอยากได้ตุ๊กตา เลยได้จัดมาหนึ่งตัวค่ะ น่ารักมากๆ จากนั้นเราก็เดินเล่นต่อไปกันอีกค่ะ อุ้ยอันนี้ดูสิเนี่ย คุณยายกลัวมากเลยค่ะ ไม่กล้าขึ้นเลยนะคะแบบนี้ ของเล่นเยอะมาก คือคนช่วงที่คุณยายไปคนยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ อันนี้คือยังไม่เยอะนะคะ เพราะเขาจะรอให้คนเต็มก่อนแล้วก็ถึงจะเปิดเครื่องเล่นได้ เครื่องเล่นบางตัวก็ยังต้องรอคนอยู่อะค่ะ คุณยายรอดูเครื่องเล่นตรงนี้ แต่ยังไม่มีคนมาเลยค่ะ เครื่องเล่นเขาก็เลยไม่เปิด ดูแต่ละอันแล้วมันโอ้ยเขย่าหัวใจคนแก่จริงๆเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าเด็กวัยรุ่นก็คงจะชอบอยู่หรอกนะคะแบบนี้ แต่คุณยายนี่สิโอ้ยไม่ไหวจริงๆค่ะ ถ้าขึ้นไปนี่คงต้องเป็นลมแน่ๆค่ะ ถ้าเป็นชิงช้าสวรรค์ก็พอได้อยู่นะคะ ขึ้นไปนั่งเล่นชมวิวข้างบน โอ้ดูสิอันเนี้ย แบบว่าขึ้นไปแล้วมันยังมีการเขย่าอีกนะคะ คุณยายจะเป็นลมค่ะ คุณยายเห็นแล้ว คนเขากรี๊ดสนั่นเลยค่ะ คุณยายยืนดูคุณยายโอ้ฉันไม่ไหวจริงๆแบบนี้ หลังจากเดินเล่นกันไปได้สักพัก หิวค่ะคราวนี้ เราก็เดินไปหาทานอะไรอร่อยๆกันค่ะ มาแล้วก็ต้องจัดของอร่อยนะคะ มาร้านนี้ไม่ผิดหวังจริงๆค่ะ ของเขาอร่อยจริงๆค่ะ ตัวนี้จะเป็นพวกไส้กรอกหรือโซซิสนะคะ แต่เราไม่กินอันนี้ค่ะ เพราะว่าครั้งที่แล้วเคยกินแล้วรู้สึกว่าขนมปังมันแข็ง แล้วไอ้ไส้กรอกไม่ค่อยประทับใจสักเท่าไหร่ ตัวนี้เขาจะเรียกว่าเคบับนะคะ คุณตานางชอบมาก เคบับเนี่ย ส่วนคุณยายชอบปานินีจัมบงค่ะ ก็คือขนมปังใส่แฮมอะค่ะ แล้วก็มีชีสยืดๆ ถูกใจมาก กินลงไปแล้วแบบคือดูนะคะ ตอนที่ว่าเรากำลังกัดขนมปังอะชีสมันยืดได้ใจจริงๆค่ะ ขนมปังก็คือนุ่มมาก บอกได้เลยค่ะ ถ้าเขายังไม่ปิดคุณยายจะไปตำอีกรอบเลยค่ะ อร่อยจริงๆ ชอบในความที่ว่าขนมปังนุ่มไม่พอ แถมชีสเนี่ยยืดโดนใจจริงๆค่ะ คุณยายจะทานมาหลายที่มากคือปานินีชอบจริงๆ แต่เจ้านี้บอกได้เลยอร่อยมาก คือเขาใช้ชีสแบบคุณภาพจริงๆค่ะ ปกติเข้าร้านของแขกเนี่ยมันจะมีเป็นพวกเครื่องเทศแรง แต่ร้านนี้ไม่ได้มีกลิ่นเครื่องเทศอะไร เขาจะทำเป็นในสไตล์ของฝรั่งเลยค่ะ มาในงานแบบนี้ก็มีแต่อาหารแบบนี้ค่ะ ขนมปังแซนด์วิชไป คุณตาก็จัดซะโอ้โห นางชอบเมนูนี้มากเลยค่ะ ดูคุณยายกินชีสยืดๆเลยค่ะ ความอร่อยไม่เข้าใครออกใครเนาะ พรุ่งนี้ค่อยลดแล้วกัน สั่งเมนูหนึ่งนี่เขาให้เยอะมากๆค่ะ กินกันจนอิ่ม คุณยายจนจะกินไม่หมดเลยขนมปัง เป็นคนที่มีความสุขในการกินมากๆค่ะ ได้กินของอร่อยนี่คือมันเหมือนกับแบบว่า มันทำให้ลืมอะไรหลายๆอย่างที่ทุกข์ใจในชีวิตไปเลยนะคะ ไม่รู้ใครเป็นเหมือนเราบ้างหรือเปล่า แต่ถ้าเป็นอย่างนี้บ่อยๆมันก็ไม่ดี คุณยายก็เข้าใจเนาะ เพราะมันจะทำให้เราอ้วนได้ค่ะ ถ้าเราบำบัดด้วยการกิน แต่ทำยังไงได้อะคะ คุณตาคุณยายมาในแนวสายนี้แล้ว สงสัยคงจะออกยากค่ะ สายนี้ เข้าแล้วออกยากจริงๆค่ะ ดูคุณตากินเคี้ยวตุยๆเลยค่ะ ไม่รู้นางไปหิวมาจากไหนนะคะ ดูสิ ถูกใจนางละงานนี้ ไปไหนทุกที่ก็จะสั่งแต่เมนูนี้ตลอดเลย แต่ละร้านก็ต่างกันนะคะ วัตถุดิบ นั่งทานอยู่พนักงานในร้านเขาก็เดินมาอวยพรให้เราบอกว่าขอให้ทานให้อร่อยนะ ตามมารยาทของเขาเราก็ต้องตอบรับ ขอบคุณนะคะ อะไรประมาณนี้ค่ะ ดูคุณตาสิ เคี้ยวตุ้ยตุ้ยติดแก้มยังไม่รู้ตัวอีกพี่น้อง ดูนางกินสิ ถ้ากินแล้วมันอร่อยมันจะติดลมประมาณนี้ค่ะ ดูสิ กินเหมือนเด็กเลยค่ะ แต่อย่างว่าเนาะความสุขของเขา มาเที่ยวแล้วก็ต้องเต็มที่กันหน่อย อยู่กันสองตายายก็สุขทุกข์ตามประสาค่ะ ชีวิตก็มีสุขบ้างทุกข์บ้าง ตามกาลเวลาค่ะพี่น้อง ไม่ยึดไม่ติด สิ่งไหนที่มันบั่นทอนจิตใจเราก็ปล่อยวางค่ะ สร้างความสุขให้เรา ความสุขอยู่ใกล้ๆมือเรา เราสามารถสร้างได้ค่ะ ถ้ามันไม่ได้ไปเบียดเบียนหรือทำร้ายใคร ก็จัดไปค่ะ หลังจากที่เราอิ่มกันแล้ว มาเดินดูของหวานค่ะพี่น้อง คราวนี้โอ้ยดูสิ ขนมหวานน่าทานมาก คุณยายจัดแอปเปิลไป2ลูกค่ะ ลูกหนึ่งจะชุบช็อกโกแลต อีกลูกหนึ่งก็จะชุบน้ำตาลเหมือนถังหูลู่เลยค่ะ มาแล้วต้องลองชิมนะคะ ขนมในเทศกาลของเขา งานนี้จัดเต็มคาราเบลเลยค่ะ พี่น้อง เข้าร้านไหนคุณตาบอกอ้าว ตามใจ ได้ของมาเต็มกำมือแล้ว วันนี้ก็มีความสุขมากๆค่ะ ออกจากร้านนี้ก็ไปต่อร้านไอติมอีกนะคะ คุณตานี่ส่ายหัวเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้คุณยายก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ